สวัสดีครับ แนะนำรถสวยจาก J-O-D Good Car นะครับ วันนี้ผมมีรถสวยๆ มาแนะนำให้เห็นกันนะครับ จาก J-O-D นะครับ รถคันนี้เป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวมาให้คุณเอ๊ะเขาแนะนำนะครับ เชิญคุณเอ๊ะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำรถHonda
สวัสดีครับ
CRV นะคะ ปี 2007 ค่ะ เป็น Gen 3 นะคะ เครื่อง2,000 ค่ะ ขับเคลื่อน4ล้อนะคะ ตัวรถสีดำค่ะ เดี๋ยว
เป็นตัวท็อปนะคันนี้นะ
เป็นตัวท็อปค่ะ
เป็นตัวท็อป เพราะฉะนั้นเนี่ยคันนี้ออปชันเนี่ยเพียบแน่นอนนะครับ คันนี้ออกป้ายแดงมานี่ล้านกว่าบาทเลยนะ
ใช
แต่วันนี้มาอยู่ในที่แบบราคาเนี่ยจับต้องได้เนาะ
่
รถสภาพสวยมากเลยครับ ผมให้ดูรอบๆก่อนนะ
ค่ะ
คร่าวๆก่อนเลย
เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
ใช่ คันนี้เป็นรถสีดำนะ รถสีดำสวยๆเลยนะครับ สีเงาๆเลยนะครับ ถ้าเกิดใครได้ไปเนี่ยผมว่าแบบโอ้โห happy แน่นอนนะครับ โอเค ทางด้านหน้าเนี่ยคุณเอ๊ะคือมีไฟนะ มีไฟหน้านะ
ค่ะไฟหน้า
แล้วก็มีไฟตัดหมอก
มีไฟตัดหมอกให้ด้วยค่ะ
เพิ่มความปลอดภัย
เพิ่มทัศนวิสัยในการเดินทาง ค่ะ
ในตอนกลางคืนเนี่ยโอ้โหใช่มัน
ในตอนกลางคืนค่ะจะช่วยเพิ่มความสว่างได้นะคะ ค่ะ
ครับมา ด้านข้างมีกระจกมองข้างเป็นไง
กระจกมองข้างค่ะ ตัวนี้มีไฟเพิ่มตรงนี้มาให้ด้วยนะคะ
ไฟ
เพื่อความปลอดภัย เห็นชัดเป็นไฟเลี้ยวค่ะ
เป็นไฟเลี้ยวนะ โอเค อันนี้พับไฟฟ้าด้วยนะครับ
ล้อก็ ใหม่มีใหม่เอี่ยมค่ะ ซื้อไปพร้อมใช้ได้เลยนะคะ
เป็นดิสเบรก
เป็นดิสเบรกค่ะ
พร้อมระบบ ABS นะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือขับ4
ค่ะ ขับสี่ค่ะ
เนาะขับ4โอเค นี่ครับ ดูตัวถังสวยๆเลยนะ สวยๆเลยนะ
สีดำสวยมากเลยค่ะ
โอเค มา เดี๋ยวอันนี้ล้อหลังก็เป็นดิสเหมือนกัน
เป็นดิสเหมือนกันค่ะ
นะครับ โอเคว่าเดี๋ยวเรามาดูที่เครื่องยนต์ดีกว่านะโอเค
ได้ค่ะ
ครับเดี๋ยวเรามาดูความพร้อมของเครื่องยนต์กันนะ
เรา ค่ะ ค่ะ
คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบนะ
ค่ะ
2.0E นะครับ
ใช่ค่ะ
150 แรงม้า พร้อมกับระบบ VTEC นะครับ ก็คือ
ซึ่งช่วยในการขับเคลื่อน
ใช่ใช่
แล้วก็ประหยัด
ประหยัด คืออย่างนี้ Honda เนี่ย คือเขาขึ้นชื่อในเรื่องของระบบ VTEC อยู่แล้วนะครับ ทั้งอัตราเร่งหรือการประหยัดน้ำมันเนี่ย
แต่น้ำมัน
เพราะฉะนั้นเนี่ย คันนี้ก็เหมาะสำหรับใช้ในเมืองหรือว่าขับไปต่างจังหวัดพาครอบครัวไปเที่ยว เป็นรถในขนาดที่แบบนั่งสบายมากนะครับ เป็นรถ SUV ที่แบบผมว่ายอดนิยมเลย แล้วก็ เขาเรียกว่าซ่อมบำรุงง่ายนะ
รถอเนกประสงค์ครอบครัวค่ะ
ใช่ ใช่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 
ใช้ในเมืองก็สะดวก เดินทางไกลก็
อืม
สมรรถภาพ พร้อมเดินทางค่ะ เดินทางไกลได้
รถคันนี้สวยมากครับ เนี่ยให้ดูต่างๆนะ พวกเพจต่างๆนี่ยังอยู่ครบเลย อันนี้เนียบๆเลยครับ เนี่ยให้ดูนะ ไม่มีเยิ้มนะครับ แห้งๆเลย โอเค เดี๋ยวมาดูภายในกันเนาะ
ค่ะ
เอางี้เดี๋ยวขอดูด้านหลังก่อนได้ไหมเมื่อกี้ลืมไปนิดนึง
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้ครับ มา
เดี๋ยวเรามาดูด้าน
ไฟเดี๋ยวนะ ผมให้ดูไฟท้ายก่อน ไฟท้ายเนี่ยคือเขาเด่นชัดมากเลยนะ เนี่ยเวลาขับไปเนี่ยเพราะไอ้ทัศนวิสัยในตอนกลางคืนเนี่ย สวยงามครับ แล้วก็มีความปลอดภัย
ค่ะด้านหลังพร้อมชุดแต่ง
เป็นชุดแต่งของโมดูโลนะ
โมดูโล
อันนี้จากโรงงานเลยนะครับ แล้วก็มีเสาอากาศแบบเป็นครีบฉลาม
คลิปฉลาม
ใช่
ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังนะคะเพิ่มทัศนวิสัยเวลาที่ฝนตกนะคะแล้วก็มีกล้อง หลัง
มีกล้องมองหลังนะครับ
อันนี้เป็นฟังก์ชันที่ติดเพิ่มนะคะ
ผมอธิบายกล้องมองหลังคันนี้นิดนึง คือกล้องมองหลังเนี้ยจะไปเชื่อมต่อกับกระจกมองหลังด้านในตัวรถนะ กระจกมองหลังด้านในตัวรถเนี่ยเป็นกระจกตัดแสงนะครับ แล้วมันจะมีจอที่ เห็น
เห็นด้านหลังด้วย
ด้านหลังด้วย เพราะฉะนั้นทัศนวิสัยในการขับขี่เนี่ยผมว่าปลอดภัยแน่นอนนะครับ
ใช่
มีปลายท่อเป็นสเตนเลสนะครับ จากโรงงานนะครับ มีไฟทับทิมนะ
ค่ะไฟทับทิมค่ะ
อ่าฮะ มีระบบเซ็นเซอร์
เซ็นเซอร์4 จุดด้านหลังนะคะ
ครับ ครับ ครับ
เพิ่มความปลอดภัยค่ะ
โอเค
เดี๋ยวเราไปดูข้างในด้านท้ายกันค่ะ
ได้อันนี้เปิด คร่าวๆให้ดูก่อน เดี๋ยวขอเข้าไปดูภายในตัวรถก่อนก็ได้
ค่ะ
อันนี้เปิดไว้ก็ได้มา
ได้
เดี๋ยวผมให้ดูอีกด้านหนึ่งก่อนนะ โอเค อันนี้นะครับ ตัวรถสวยๆเลยนะครับ
ค่ะ
กว้างขวาง นั่งสบาย นะ ใครที่ชอบแบบหารถรุ่นนี้อยู่นะ ผมแนะนำคันนี้เลย เพราะว่ารถที่แบบโอ้โหสภาพดีๆ สวยๆเนี่ย ออปชั่นครบๆเนี่ยในราคาที่จับต้องได้เนี่ยผมว่า ชั่วโมงนี้ก็หายากนะผมอยากให้ลองมาดูคันนี้กันก่อนนะครับ
หายาก
ราคาจับต้องได้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในเนาะ
ได้
มาเรามาดูข้างในกันก่อน นะครับผมเพิ่มเติมนิดนึงสิ คันนี้ระบบกุญแจเขาเนี่ยเขาจะมีชิปอยู่ในกุญแจนะ
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบการขโมยเขาดีเยี่ยมเลยนะครับ โอเค
ลองเข้าไปดูด้านในเลยค่ะ
มา ได้ครับ ข้างในนี้กว้างขวางนะครับ
เป็นเบาะหนังนะคะสีครีมตัดกับตัวรถสีดำ
ใช่เลย
หรูหราค่ะ
อือหือ
ตัวพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ
อืม
มีระบบ Cruise Control นะคะสำหรับท่านที่แบบชอบเดินทางไกลจะสะดวกมากเลย
ครับ อืม
ในการขับขี่ตอนที่ไปต่างจังหวัดไกลๆนะคะ
อือหืออือหือ อือหือ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นที่ชุดควบคุมพวกวิทยุต่างๆนะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้แบบเป็นอย่างที่บอกฮะเป็นแบบเดิมๆโรงงานเลยครับแห้งๆเลยครับ
เดิมๆเลยค่ะ
เกียร์อัตโนมัติ5 สปีดนะโอ้โหใช้ดีมากเลยครับเนี่ยเบาะหนังผมให้ดูก่อน มันใช้งานแบบดีมากเลยนะ แล้วก็นั่งสบาย อันนี้ครับที่ผมบอกครับ เอางี้ก่อน เดี๋ยวผมแนะนำตรงนี้นิดนึง นี่ อันนี้เป็นที่ใส่แว่นนะ อันนี้ที่ใส่แว่นนะครับ แล้วก็มีไฟ
ตัวกระจกมองหลังของเรานะคะ จะเป็นกระจกตัดแสงค่ะ แล้วก็จะมีช่องตรงนี้นะคะ ด้านนี้ด้านซ้ายเป็นช่องที่มองด้านหลังได้เพิ่มทัศนวิสัยในการถอยหลัง
อืม
เพิ่มไปด้วยนะคะ
จริงๆมันดีมากเลยนะ มันแบบโอ้มันสะดวกสบายมาก แล้วแบบตอนกลางคืนในรถแสงไม่แยงตาแน่นอน
ใช่ค่ะ
แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยนะครับ
ใช่ค่ะแสงไม่สะท้อนค่ะ
อ่าฮะในส่วนคอนโซลด้านกลางเนี่ย ผมว่ามันนี่คือเดิมๆเลยนะ
ค่ะ ตัวแอร์นี่ก็จะเป็น
สวยๆ
สองปรับได้ซ้ายขวาอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้ายขวาใช่ค่ะ
แยกอุณหภูมิซ้ายขวา นะครับ ก็คือคนขับชอบอุณหภูมิหนึ่งคนนั่งชอบอุณหภูมิหนึ่ง
ได้ตามความต้องการเลยค่ะ
ได้เลย อุ้ยนี่แอร์เย็นมากนะ
แอร์เย็นมาก
แล้วก็มีลำโพงเนาะ
ค่ะลำโพงก็จะมีคู่หน้านะคะ
อืม
ซ้ายขวาคู่หลังซ้ายขวาเหมือนกันค่ะ
อืมอืม
สำหรับท่านที่ชอบทานกาแฟก็มีช่องสำหรับใส่
อืม
แก้วกาแฟได้2แก้วค่ะ ใส่ขนมใส่ของจุกจิกได้นะคะ
อืม อืมอืมอืม
เวลาเดินทางไกลค่ะ
อืม
จุมากๆคุ้ม แล้วก็มีที่เท้าแขนนะคะ ของสำหรับคนขับ คนนั่งค่ะ ก็เพิ่มความสบาย
อย่างที่ผมบอกเลยนะว่าใช้ในเมืองก็สบายนะขับไปต่างจังหวัดเนี่ยโอ้โหนั่งแบบ
ใช่ค่ะ เดินทางไกลก็ไม่ปวดหลังค่ะ
ใช่
เบาะสีครีมนั่งสบายเบาะหนังค่ะ นั่งไม่ร้อนนะคะ สบาย
อืม อย่างที่บอกครับคือคันนี้รถสีดำเบาะสีครีมผมว่าสวยมากเลยนะมันตัดกันมากเลยเดี๋ยวเรามาดูที่เบาะหลังกันดีกว่า
ได้ค่ะ
เนาะมา
ตัวเบาะด้านหลังนะคะของเราเนี่ยสามารถปรับได้ค่ะ ปรับเอนได้สมมติเดินทางไกลเมื่อย ปรับเอนได้ค่ะ
อืม
สามเบาะด้านหลังปรับเอนได้หมดตัวนี้ก็ปรับได้เหมือนกัน
โหนี่นั่งสบายเลยครับนะ
ใช่ค่ะ กว้างค่ะ
ใช่
สำหรับคนขายาวไม่มีปัญหาแน่นอนค่ะ
อืม อันนี้ครับคือภายในนี้กว้างมากนะ
ใช่ค่ะ
คือ CRV เนี่ยเขาขึ้นชื่อของความสะดวกสบายแล้วก็ความกว้างของเขาอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหขับนี่แบบผมว่า happy เลยนะครับ
ด้านหลังนี้นั่ง3คนเที่ยวแก๊งเพื่อนได้สบายเลยค่ะ
<laughs> ได้ได้ได้
ห้องโดยสารเพดานสูงนะคะ
มา
ไม่เตี้ย
อืม อืมได้ครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูที่ข้างหลังกันนะ
ได้ค่ะไปเลยค่ะ
โอเคครับ อันนี้เป็น ที่เก็บของด้านหลังนะครับคือตอนแรกเมื่อกี้อย่างนี้เป็นอย่างนี้ เดี๋ยวผมช่วยคุณเอ๊ะนิดนึงนะครับโอเค นี่ครับ
ค่ะเดิมแรกมันจะเป็นอย่างนี้ได้1 step นะคะก็มี
อันนี้คือ step แรก
วางช่องบนช่องล่าง
ใช่
กระเป๋าเดินทางได้อะไรได้ค่ะ
ครับ
แล้วก็อีก1 step นะคะเพิ่ม
เพิ่มการเก็บของ
การเก็บของ
ให้สะดวกสบายยิ่งขึ้น
การบรรจุได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
ผมให้ดูยางอะไหล่นิดนึงได้ไหม
ได้ค่ะ
มา
ตัวนี้เป็นของ CRV เลยนะคะ
CRV เป็นผ้ายางของโรงงานเลยนะครับ
เนี่ยค่ะ ยางอะไหล่อยู่ครบ
ยางอะไหล่ครบนะแม่แรง
มีแม่แรงอุปกรณ์ประแจเครื่องมือค่ะ
เครื่องมือ
พร้อมเดินทางค่ะ
ครบครับ คันนี้สวยมากครับ อย่างที่บอกครับเนียบๆเลยครับ
ค่ะ แล้วก็ตัวนี้อีกฟังก์ชันหนึ่งถ้าสมมุติของเยอะกระเป๋าเดินทาง 3-4 ใบ ตัวนี้ออกได้ค่ะ
เนี่ยผู้หญิงตัวเล็กๆคนเดียวเนี่ยสามารถที่จะปรับฟังก์ชันเขาได้เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้แบบโอ้ครบถ้วนเลยครับ สวยงามมากครับ แล้วก็เดี๋ยวปรับเบาะตรงนั้นนิดนึงจ้ะ
ค่ะ ตัวเบาะเนี้ยนอกจากปรับเอนและปรับพับแล้วค่ะ เพิ่
เนี่ยผมให้ดู
มการเดินทางที่ถ้าเรามีของเยอะของอยากของ
ใช่
หนัก
ใส่จักรยานนะใส่แคมปิ้งนะ
จักรยานใส่ไปแคมปิ้ง
หรือบางคนชอบ สัตว์เลี้ยงต่างๆเนี่ยผมว่า ขนขึ้นมาได้เลยนะครับ
หรือจะมีเบาะเสริมปูนอนได้เลยค่ะ
เอาเหรอเอาปูนอนกันเลยเหรอได้ได้ได้
<laughs> นอนไปเลย
เนี่ยครับผมให้ดูครับ เนี่ยครับกว้างมากครับ โอ้โห คุ้มค่ามากครับคันนี้ สวยงามคุ้มค่านะครับ
เป็นรถครอบครัวรถอเนกประสงค์ค่ะใช้ในเมืองก็สะดวกค่ะ
แจ๋วเอางี้คุณเอ๊ะเดี๋ยวผมให้คุณเอ๊ะลองสตาร์ทเครื่องนิดนึงได้ไหมเราจะได้ดูความสมบูรณ์ของเครื่องยนต์นะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
คันนี้ครับคือจริงๆเป็นรถเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ยคันนี้สภาพดีมากนะแล้วก็แบบ คือ รถชั่วโมงเนี้ย สภาพเนี้ยผมว่าหายากมากเลยถ้าเกิดใครกำลังหาอยู่นะผมแนะนำให้ลองติดต่อเข้ามาที่JOD Good Car ได้เลยนะครับ อันนี้ราคาพิเศษเลยนะครับ นี่นะครับ สตาร์ททีเดียวติดนะครับแล้วก็เครื่องเดินเงียบ ทุกอย่างคือเดิมพร้อมใช้มากครับสะอาดสะอ้านนะครับ เพจต่างๆอยู่ครบ สวยงามครับ ผมให้ดู ใกล้ๆอีกที ได้ครับคุณเอ็กซ์ดับเครื่องได้เลยครับ คันนี้สวยมากครับ คุณเอ็กซ์อันนี้ราคาเป็นยังไงมา
ตอนนี้ก็คือถ้าเป็นเงินสดนะคะเราก็จะให้ในราคาพิเศษมีส่วนลดให้สำหรับท่านที่รีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะและทางเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ด้วยค่ะ ยังไงแนะนำให้ติดต่อเข้ามาโดยเร็วที่สุดเพราะว่ารถสภาพเนี้ยค่ะมาแล้วเนี่ยแป๊บเดียวก็จะ ถูกขายออกไปแล้วเพราะว่าลูกค้าเนี่ยให้ความสนใจเยอะนะคะเพราะว่าราคาเริ่มต้นเนี่ยตอนที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยล้านกว่าบาทเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้เราจัดให้ในราคาพิเศษยังไงติดตาม ที่ช่องทาง Facebook ได้นะคะ
เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้นะครับ อันนี้เป็นรถสวยจาก JOD Good Car นะครับผมก็เนี่ยผมมานำเสนอให้ดูผมให้ดูรอบๆอีกทีนะ เนี่ย สวยสวยงามมากครับ พร้อมใช้เลยครับ โอเควันนี้ขอบคุณคุณเอ๊ะมากนะจาก JOD Good Car เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรไว้ให้แล้วถ้าใครสนใจเนี่ยผมก็แนะนำมาให้ติดต่อได้เลย25
ค่ะ
ชั่วโมง
อย่าลืมติดต่อเข้ามานะคะรออยู่ค่ะรออยู่ที่20ชั่วโมงที่25
<laughs> โอเคครับขอบคุณคุณเอ๊ะมากนะขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ